สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเช่นเคยนะคะเพื่อนจ๋าวันนี้พี่ใจจะพามาสรุปเอ่อ สี่นอยของที่สิบเจ็ดกันเนาะก่อนไปสรุปก็ฟังคำเตือนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อนๆจ๋า รับชมเพื่อความบันเทิงเนาะ มืดไปไหมคะเห็นไหม นะคะเพื่อนโอเคเราก็จะมาสรุปกันเลยนะคะเพื่อนจ๋าสำหรับอารอบเฉพาะกิจนะคะผลที่ออกห้าเก้าแปดหนึ่งหกนะคะเพื่อนจ๋า เก้าแปด นะคะเก้าแปด มาทั้งคู่เลยเพื่อนจ๋า มาคู่เลยนะคะแล้วก็หนึ่งหกก็มาในตัวหกรูดนะ อันนี้สามเด้งเลยวันนี้สามเด้งเลยนะคะเพื่อนจ๋า นะ นะคะเก้ามาหกมานะคะแปดมา อ่ามาทั้งหมดเลยมาคู่กันด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้เน้นรูดเนาะ อ่าพี่ใจจะพูดประจำว่าตัวเด่นแยกเด่นมาแต่รอบนึงคือรูดเน้นรูดหรือใครจับ คู่เก่งก็จับไปได้นะคะเพื่อนแล้วก็ในตารางนะคะในตารางก็ออกนะคะเพื่อนจ๋าห้าเก้าแปด สามตัวเลย ห้าเก้าแปดนะคะ อ่าอันนี้แตกสามตัวด้วยสามตัวตารางด้วยนะคะเพื่อน สามตัวตารางนะ แล้วก็ต่อไปรอบพิเศษค่ะรอบพิเศษบนออกหกสามหกสามสองนะคะเพื่อนจ๋า สามมาอีกแล้ว สองเด้งเลย นะคะสามหก อ่า นี่นะเพื่อนนี่แปดหกตัวนี้ก็จะเป็นสามหกนะแต่ว่าพี่ใจจะไม่เขียนนะคะ ในนี้ก็จะเป็นหกสามของตัวนี้ตัวกลับเอาตัวนี้ดีกว่านะ นะคะเพื่อนๆจะ อ่า ตัวนี้จะเป็นหกสามอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนอันนี้ก็อยู่ใน ชุดเด่นนะคะ แล้วก็สามสอง มีไหมสามสอง ไม่ได้เจาะสามสองด้วยวันนี้นะแต่ว่าในตารางมีค่ะเพื่อนจ๋าสามสองตารางมี นะคะ ตารางแล้วก็เด่นวิ่งรูดนะคะเพื่อน นี่สองเด้งนะคะ สองเด้งอีกแล้วอันนี้ก็สามเด้งเลยค่ะตัวนี้สามเด้งเลยนะ ถ้าใครถ้าใครจะจับรูดแปดเก้าก็ได้เป็นคู่เลยแล้วก็ใครจะจับแปดหกเก้าหกก็ได้นะคะเพื่อนจ๋าอันนี้ได้ในตัวรูดเนาะเน้นวิ่งรูด ต่อไปรอบปกติค่ะเพื่อนจะรอบปกติพวกนี้ออกเจ็ดห้าห้าสี่ห้านะคะ มาในสี่ค่ะเพื่อนๆจ๋ามาในสี่วิ่งรูดนะสี่ห้านะคะ อ่าอันนี้ได้ใน เอ่อ รูดนะตัวเด่นรูดนะคะอันนี้นะ นะคะเพื่อนจ๋าห้าห้าไม่มีเพราะพี่ใจไม่มีเด่นห้านะคะอันนี้ก็หลุดไปเนาะ แต่ว่าเจ็ดมาในหลักร้อยเจ็ดกับสี่ที่พี่ใจพูดประจำนะคะพี่แล้วพี่ใจก็พูดถ้าใครดูคลิปพี่ใจบอกว่า ระวังตัวที่ห้อยนะ นะคะตัวที่ห้อยก็มีโอกาสที่จะมาสูงเหมือนกันนะคะ ต่อไปรอบ วี ไอ พี ค่ะเพื่อนจ๋ารอบ วี ไอ พี ผลออกศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้าค่ะเพื่อนจ๋า ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ก็อยู่ใน ชุดรวมนะคะเพื่อนๆจ๋าอยู่ในชุดรวมนะ แล้วก็ศูนย์ เก้า นะคะเก้าอยู่ในเด่นรูดด้วยนะคะศูนย์ เก้าก็มีนะคะเพื่อน อ่าจะได้มาในที่ โอเคเนาะอยู่ในหกได้หกสามสามหกแล้วก็ อ่าอันนี้ในรูดนะคะอันนี้ในรูดเนาะแล้วอันนี้คือในตัว ตัวเด่นศูนย์นะคะเพื่อนจ๋าโอเคก็ยินดีกับพี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วก็หยิบตัวเลขไปนะคะเพื่อนจ๋าเราก็จะไปต่อของวันที่ สิบแปดกันเลยนะคะ วันที่สิบแปดพี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่ ได้ตัวเด่นเหมือนเดิมนะคะเพื่อนศูนย์ แปด เก้านะคะแปดกับสาม เก้ากับหกนะคะพี่ใจก็จะ ห้อยไว้ให้ตลอดนะคะสำหรับเลขในตารางสามารถจับได้สามตัวแล้วก็ในนี้ก็มีโอกาสที่จะเข้าเป็นคู่เข้าชุดกันเข้าสามตัวได้นะคะเพื่อนจ๋า นะสำหรับเฉพาะกิจก็สองกับหก หกกับเก้านะคะ สามกับสี่รอบพิเศษนะคะสามกับแปดก็ระวังสี่กับเจ็ดนะคะ ส่วนรอบปกติก็หกกับห้าค่ะหกกับเก้านะคะห้าเป็นสองได้นะเพื่อนๆห้าเป็นสองได้นะคะ แล้วก็ วี ไอ พี แปดกับเก้านะคะก็แปดกับสาม หกกับเก้าสามารถจะจับคู่ไขว้กันสามารถมาด้วยกันนะคะเพื่อนจ๋าก็ ฝากขอบคุณพี่น้องป้องปายนะคะที่เข้ามารับชมคลิปให้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แชร์ไปให้เอ่อ เพื่อนๆที่ยังไม่เคยได้ไม่เคยเจอตัวคลิปของพี่ใจนะเพื่อจะได้สร้าง บุญสร้างกุศลไปด้วยกันเพราะพี่ใจก็ให้ฟรีให้เป็นธรรมทานนะคะเพื่อนจ๋าก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะก่อนออกไปก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันและตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ